อยจ่ายตัวหลายติ
เออ
โอเคยัง
ถือตัวไหนใจตัวไหน
ไปแล้ว ไป
โตเก้าอีกแหละหกสามเอี่ยว
อืม
คือสิว่าซั่น
อืมเอาวะเนี่ย
เอาเด้อเนาะเพิ่นสิได้ตัวนี้มาบ่แม่นง่ายๆเด้อ
หาเอียว
นี่บ่หาเอี่ยวแม่นบ่
อืม
ข่อยใส่หกเอี่ยว
มาโดด
อืมพอหกสามเอี่ยว
เต็งห้าเต็งสูง เต็งหกเต็งสูง
โอ้ ย เท่าไหร่นี่
ไม่เยอะหรอกห้าหมื่นหกหมื่นนี่แหละ
ของข่อยก็สองหมื่นน่ะเต็งสูงน่ะ
สี่ ห้าหก
อืม
อิหยังอ่ะ
หกสาม
จะไปนะ
สิบใบเอาบ่แม่นของข่อยนี่หว่าข่อยคือว่าสิบข่อย
คือนับถือ
ของข่อยตัวพี่
ไม่ใช่ของตัวเองคือนับถือแต่ว่า
อืมอ่ะถึงไหนสามสี่
ไป
ห้ามันออก
ทุกอย่าง
อึ๊บ
ห้ามันออกห้าห้าสาม
หกสาม
จากหกห้ามาเลยบอกเลยว่า
สามสี่ห้าแม่นบ่นี่
จากสี่สูง โอเต็งสูง
เต็งสูงไปเลยขาดขาดไปเลย
สิบแปดไป
อันนี้หกสามเอี่ยว
อืม อ่ะหกสามเยอะวะเนี่ยอืมหกสี่สอง
มานี่หกสี่สอง
ไม่ไม่นั่นละจับเอา
ว่างมาแค่นี้แหละ
หกสี่สองไหลมาอยู่หกสูง เอ้า ออกตัวให้เนาะ
โอเค
เปิด
เอาเปิด
อยากได้กัน
เออ
ห้าสี่สี่ไปให้มันเดียว
เต็งสูงมันสิบ่มีอยู่บ่
หามาแล้ว
ห้าอีหลีห้าสามอย่าอย่าสี่นะ
ห้า
หกหกห้าสาม
หกห้าสาม
เต็งหา
กากหกสามเต็ม เอ้าเต็งสูง
เออ
เอ้าข่อยบ่ได้บ่เสีย
บ่ได้บ่เสีย
บ่ได้บ่เสียได้ไหม
ฉันนี่ที่เสีย
ห้าสามถือกถือก
เจ๊หาสามกินไปยัง
โอ้ย
หกสามเกี่ยวข่อยได้เด้อเจ้าไปหกสี่สองขาด
ห้าสิไปเที่ยว
เออ
ปัดเสีย
สิบแปดไป
ข่อยไรมาหกสูงข่อยได้กินอีก <laughs> เจ้าอย่าหัวลอกข่อย <laughs> เจ้าอย่าหัวลอกข่อยข่อยได้
แยกหาไปเต็งเต็งสูง
ข่อยได้ทั้งสองเลยเนี่ย
แยกหกไปเต็งสูงกระซำบ่เสีย
ได้ทั้งสองเลย
อยากหาเขาผู้ใดอยากหาคอย
นี่ ไว้นี่ล่ะแยกแยกหาไปไปอยู่สูงหมดน่ะ
สี่
เต็งสามเลย
ฮะของ จักบ่รู้ครับ
เต็งสามเจ้าไปใส่สูง เจ้าเจ้าต้องตีไม้ข่อยนี่ตัวนี้ก่อน
อีหยังเนี่ยของเจ้า
ฮะ
นี่หกหมื่นแล้วเต็งสูงนี่อีหยังนี่
เออ
ท่านน่ะของเรา
นั่นล่ะหกหมื่นนั่นล่ะอืม
ตันบ่จะไป
เอาเมียให้คอยติ
จ่ายเลยเจ้
หกหมื่น
อันนี้หนาม่านมาหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสาม
สิบแปด
นั่น
ถ้าหกสูงค่อยเอานะ
หมื่นหก
เดี๋ยวเคลียร์ให้หกสูงไม่ได้บอกว่าน้ำเพิ่น
ของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพิ่นหัวล้อข่อยเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปใส่หกสี่สองเพิ่นหัวห้าข่อยตัวสิเป็นผู้ใดบัดนี้
หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบ
มันมาออกอีโต้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
นั่นเห็นบ่
มาสาม
ข่อยออกโต
หนึ่งสอง
เสื้อข่อยบ่บัด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอาไปเลยนะหกสูงสามหมื่น อืม
หกสาม
ทุกอย่างอยู่ที่ฉันหมดเลย
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
สิเสียแต่หกสะหกสามเอียวนั่นเด้อ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าติ่งสามข่อยเด้
เต็งหกด้วยเต็ง
เก้าสิบ
อืม
หาด้วย
เออ
หนึ่งสอง
เออ
ใช่มันถูกหมด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันถือหมดนะเพราะ
เพิ่น
เก้า
ว่า
เก่าใส่ตึกสูงเพิ่นก็ได้
สิบเอ็ดสิบสอง
เออ
อยู่ดี
สิบสามสิบ
เต็ง
เจ้าก็
สี่สิบ
สูง
เคี่ยวมาเทอละแสนเลยก็ได้
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ๊
อัน
เจ็ด
จ่ายไปหกหมื่น
อันนี้
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เจ้ามือใจใจนี่
จ่ายของเจ้าเด้เต็ง
เต็งสูงเจ้าเด้
บ่เต็งสูงบ่
สูงหกหมื่นเด้
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่หมื่น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ซ้ำเจ้าว่าได้หยังซ้ำเจ้าได้จับไปซื้อล่ะ
แม่น
สิบสามสิบสี่สิบห้า
ไปพวกข่อยพุ่นละก่อน
เสียทุนเจ้าของพร้อม
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อืม
เออพุ่นละกล่องแม่นบ่
เอา
เอา
ใครจะเอาก็เอา
เอาไป
เอาพุ่นละกล่องเด้
ห้อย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 ของข่อยต้องได้สี่หมื่นได้ข่อยเต็งสองหมื่น
ก็เพิ่นซ่อมตัวก็พุ่นละเถอะ
อันนี้สองหมื่น
ให้เพิ่นซ่อมอีกสองหมื่นส่ำนั้น
หายละสองมา
ก็พาเอาขึ้นไปเลยนะ
อืม
เออเราเอาขึ้นไป
สอบมาสี่หมื่นเอ้ยไอ้หกสามเอี้ยวเนี่ยมันสิบแปดใบ
หนึ่งสองสาม
แม่น
อืม
สามหมื่นหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สามหมื่นหก
อันนี้มาสกอนสี่หมื่นกับอีกสามหมื่นหกเป็นเจ็ดหมื่นหก
สิบสองสิบสาม ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออนะเอาไปนะ
หนึ่ง
เนี่
เต็ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยอันนี้เต็มสามเนี่ย อันนี้หมื่นแปดเป็นสามหมื่นหก
ให้คอยเลยอย่าไปจากสามสี่ห้า
สองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อ๋อสามสี่ห้าแม่นบ่เออสามสี่ห้าเอาให้เพิ่นไปเลย
เจ้าจะจำเลยนะ
ฮะ
หน่วย
สามสี่ห้า
จำ
สองสามสี่ห้า
ข่อยได้มาหกสาม
ทางจำไม่
หกเจ็ด
สามเดียว
ได้เลย
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออแม่นละ
คอยลงบหลายนะคอยเลยจำได้
สิบสามสิบสี่สิบห้า
เพราะมันหากับสามแล้ว
แม่น
เอาครบ
เอาไหม
เจ้าอย่าบอกว่าเจ้ามาเต็มเลยเจ้าวะ
เออสามสี่ห้าไป
โอเค
ตายขนาดแยกถือมาทุกคนตัวเนี่ย
อะคอยที่เสียสองเปิดเลย
อุ้ยเป็นปอกสีตาหาตา
ซ้ำเสียทุนเจ้าของอืม
อืม หงายคนเพแวก็มีแต่หกกับสามเท่านั้นแหล้ว
เสียดายปะ
ออกเอียงเจเจ้าคือสิหลายคือแท้ข่อยว่าสิลงหาสี่สอง
อืม
จะต้องเขาไม่ได้ของน้ำอีกเทื่อเจเขย่าเราไอ้หล่อข่อย หล่อใจ
ได้เงินก็แฮงมันเขานะ
เออตอดเขาตอดเขา
อ้าว
อีกแล้ว
แยกสามมาใส่สูง แยกหกไปใส่สูง แยกห้าไปใส่สูง มันออกหกห้าสามมันออกหมด
ถ้าจะกินอะไรก็ เอาไหมคนในโอวัลตินน่ะ
ฮะ
กินให้มันเย็นก่อนหอนได้เดี๋ยวตอนนี้เปิดแอร์ยังหอนคิดเบิ่งนั่นแหละยกไว้คนนี้
ติ่งกล้องไปเลยก็
นี่บ่
เต็งห้าคนเดียวข่อยหากับสองข่อยวัดกันกับเจ้าเลย
ได้
อืม
คันบ่มาสองข่อยก็มาหา
เอามีแต่ของเจ้ามือบ่ของของลูกค้าบ่มีบ่
บ่มีเลยก็กินไปได้ได้กาแฟ
ต้องเสือล่างหกสามให้หน่อย
กาแฟเธอกินไปแล้วฉันก็กินโอวัลตินแล้ว
ใส่หกสองให้หน่อย
อืม
หกห้าสองอ่ะ
ดิ้นแล้วบ่
เรียนเต็งห้าสองหมื่นเต็งต่ำ
ไหลจั่งซั้นเป็นตามีต่ำอีหลีล่ะ
เต็งหกหมื่นหนึ่งเต็งต่ำ
เอาไปสิแบ่งให้ เขาก็ดูดคำเดียว
เต็งสองหมื่นหนึ่งเต็ง
ยายกิน
เอา
ต่ำ
มาเบิดบ่
ฮะ
สองหนึ่งหมื่น
ยายกินมาเบิดบ่
เบิดอยู่ดอกสิแบ่งให้แล้ว
เดี๋ยวเห็นกินน้ำบ่
ทั้งหมด
ไม่ให้ดูดจุ๊บจุ๊บ
พาปาก เนี่ยพาปาก
ผ้าปาก
อ่า ทั้งหมดพาปากทั้งหมด
เอามาทำไมสิแบ่งให้
อ่าเอียวดีเหรอเอาวะ
บ่มักต่ำอยู่
อ่ะ
แต่ว่าข้อยย้านมันออกสิบเอ็ดห้าสามสาม
เอา
ทั้งหมดผ้าปาก
อ่า
อืมถูกใจอืม
เปิดได้ที่นี่
เปิดเลย
รุ่นรุ่นหก
ยันมาหาหลายคนนี่แหล้ว
หก
แล้วก็หก
หก
ห้าสามสามนั่นมาอีหลี
หาสามสามอีหลี
เฮ้ยสิบเอ็ด
ข่อยได้กินแล้วบาดนี้บอกแล้ว
ถือกันดิ
ข่อยว่ายันมาหาสามสาม
ห้าสาม หกใบ
หกไว้ เอากินไปหมดแล้วเจ้า
เรียบร้อยโอ้ย
กินฟรีเด้อนี่เด้
โอ้ยพอยาก
อข่อยเต็งห้า
พอยากกล้องใหญ่พอยาก
ข่อยเต็งห้าสองหมื่น
อืม
เต็งห้าสองหมื่น
เจ้ากินเจ้ากินไปเลยซุมอ่ะ
กินกล่องอันนี้
เจ้าก็บ่ลงสิบเอ็ดให้หรอ
ป๊าด
เพิ่นมาเต็งต่ำบ่ข่อยบ่ลงสิบเอ็ดข่อยกินซ้ำนี้พอแล้วได้มาอีกสี่หมื่น
สิบเอ็ดคือเหลือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
รู้เรื่อง ซ้ำนั่นล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เออมันกระแสบดีป่ะ
เอาไม้แบ่งให้
สิบหก
ไม่เอาพอแล้วปวดฉี่
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
นี่ก็ปวดเหี่ยวนะ
อืม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะ
บ้านมีบ่
เก็บมาจากโตเนี่ยข่อยก็รู้สึกว่าข่อยหิวข้าว
ห้าสาม ถึก
บ้าโถ
ถึกเต็งหาเนาะเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เต็งห้าสองหมื่น เจ้เพิ่นเขย่าดีเด้
สิบเก้ายี่สิบ
เราอยู่เสียงนั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้ย
เปล่าไปหาเสือ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เป็นหกห้าสามก็ได้เป็นห้าสามสาม
แปดสิบเก้ายี่สิบ ตายให้ซื้อหันนะ
เขย่าเจ้
อืม
ดีนะยังติดห้าสาม
สิตำกับว่าทำพาปากเนาะ
ข่อยก็ข่อยว่าแล้วว่าสิยันมาหาสามสามเสียงเสีย
อุตส่าห์ตัวเจ้เนาะว่าท่านได้เห็นลูกเห็นลูกอยู่หกหกเนาะเออให้
มาอีกแล้วสามอีกแล้ว
อ่า โอ้ยตายสิเออ
ลงมาเพจเยซู
เอาก็ได้
อ่ะเยซูรัฐบาลมาโหลด
รัฐบาล
อืมเดี๋ยวเอามาไหมมือแรกนี่แหละ
แดงบางบ่
ตอนนั้นออก
แรงบ่ว่าง
ตอนนั้นออกอีโต้ดำเลยเด้อ
หกห้าสามนะบอก
อืมทำเนี่ยแหละ
แม่ใหญ่น่ะพาแม่ไปโรงพยาบาลเอามาที่ละทุนเขาไปใส่เท่าไรยกมาเบิด
อืมต้องมีคนแยกเลยเนี่ย
อืม
อืม
มันก็เอาบดเอาเดือ
อันตรายได้หกหาตาเนี่ย
เอาไหมคะคนสวยเออ
หนูไม่ใช่ยักษ์หนูไม่ใช่มารหนูเป็นนางฟ้า
อก็แยกว่าได้แล้วนะเนี่ย
คุณ
ทุกอย่าง
เอาแต่ฟังกันละสี่ห้าหกกักหกห้า
พระเอกงามแล้วใช่ไหม
เกินไปไหนเนี่ยสี
สี่ห้าหก
เกินก็หกสูงห้าสูงไป
ห้าสูงหกสูงเก้าหกห้า
อืม
ใส่เจ็ดใบได้ปะหาเอว
ได้ได้เลยอืม
เออ
จนอยากลอยข่อยลงมาอยู่นะเอาอีก
เออ รับรับหมด
ปล่อยไปเลยเพราะว่าตานี้ข่อยก็มักหกสาม
จะไปก็ตาม
ไป ทุกอย่าง
ตัวตัว แมนทุกอย่างเออ
สี่ห้าหก
อืม
ตัวเต็งเนี่ยมันก็มาค่าโคคายตอนนี้
ขั้นบ่พิษนะ
อืม
ห้าสูงหกสูง
ห้าสูงก็หกสูงแล้ว
สามสามสองกับสองสองสาม
หก
อืม
หกห้า
ห้า
งานสองสาม
เรียบร้อย
สองสามสี่
สี่
คือถือคักแล้วเนาะกูตอนนี้
สาม
ให้เรานับเอาให้เรานับ
สี่ใบ
อันนี้สี่
เอา
อันนี้คือยัง
ใบ
ต่ำสอง
กินตัวนี้มาก่อน
มีอะไรตายกู
นี้หกใบ
อันนี้หกใบเป็นสิบใบ
เอ้ไหลลงหกเสยไหม
ของคนเดียวใช่ไหมเออ
ใช่ อันนี้เป็นสิบแล้วก็สี่
มากัก
สิบใบ
สองอีกหกใบ
มากักตัวนี้แล้วก็สิได้เงินนะ
สิบใบ
เป็นสิบหกใบ
สิบหกใบป้าโถ
อันนี้อีกสิบใบ
เออโอเค
อันนู้นอีกสิบใบ
โอเค
เออเป็นสาม
สองหมื่น
โอเค รู้เรื่อง
อ่า
ป้ากูวันนี้คือคักแต่ว่าสองแสน
สองแสน ตีไป
บอกแล้วคำว่าสามสามสองกับสองสองสาม
วันนี้
สิบใบบ่
สิบ
สิบใบเจ็ดหมื่น
สิบใบ แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีกสิบหกใบโต๊ะอีกสิบหกใบ
แล้วอะไรอีก อันนี้สามหมื่นอันนี้สี่หมื่น
โอ้มีนัดกับผู้กำกับด้วยเนี่ยขอตัวไปก่อนได้ไหม
เป็น เป็นเจ็ดหมื่นแล้วตอนนี้อีกเท่าไหร่
สิบหกใบทั้งหมด
อย่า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  อย่าไปถึงบอกถึงเพิ่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบหกใบเลยเหรอโต๊ด
อืม
สิบเอ็ดสิบ
เลยเหรอ
มี
อืม
สองสิบสามสิบ
อากับกิ๊กก็ว่าไป
ปาทิโตข่อยไล่มาถึก
สี่สิบห้าสิบหก
จ่ายเทละแผนเลยข่อยไล่มาถึกแล้ว
อันนี้คือโต๊ะ
โต๊ะไหน
รวมทั้งหมดสิบหกใบสิบหกใบเราก็จ่ายใบละห้าพันเป็นเป็นเท่าไหร่
สิบหกใบ
เอาอีกไหมเนี่ย
ทีนี้
นี่เดี๋ยวมานี่มา
เอานับดู
มีบาทเดียวเว้ยโต
สิบใบก็ห้าหมื่นแปดหมื่นจ่ายอีก
หนึ่งหมื่น
เดี๋ยวไม่ไหว
แปดหมื่น
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นจ่ายไหมแปดหมื่น
สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสอง
เธอเดินยังหนึ่ง
เต็งสามกับหาสามหกสามเท่านั้นข่อยลงต่ำ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ข่อยวิ่งสามแต่ว่ามันมามา
อยากจะเมา
ห้า
สามสอง
มาคือจิตใจอยากจะอันนั้นไปเสียเงิน
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหกหมื่นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่น
จ้ะ
แล้วก็ตำ
ตามสองอีกสิบใบตามสามอีกสิบ
ตำสองสิบใบตำสามสิบ
เจ็ดใบเลย
ใบ
ใบ
เนี่ยไอ้เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองค่านับเจ็ดหมื่นเลย
เย่
แปด
โอ้
ป๊
เก้าสิบสิบ
โห
าดเพิ่นได้
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เกือบสองแสนสองแสน
แสนห้า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบ
เจ็ดมันก็แปดหมื่น
อืม
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ตัวติ่งเดี๋ยวบ่มีเหรอ
ไม่ได้เต็ง
สามสิบ
เต็งของ
โต๊ะอย่างเดียว
หนึ่งสอง
ค่อย
มันนี่จอด
สามสี่ห้าหก
เต็งของฝั่งนู้น
มันนี่จอดรถแล้วก็สิยิงเขาว่าเลยกิน
แปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
สสองสี่จ่ายแล้วบ่
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ปวดฉี่พอดี ไป
สองสี่จ่าย
ยี่สิบสาม
ไปไป
แล้วเหรอ
สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
จ่ายหมดแล้วรวมทั้งหมดสิบหกใบ
นับรวมกัน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหกหมื่นหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นครบหนึ่งสองสาม
อืมผู้รับเหมาสองแสนแต่เนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
หลาผู้ใหญ่สิหาหกมากิน
อืมเดี๋ยวเจ้าก็โดน
สิบเจ็ด
มากินอยู่ห้องโคตรสวย
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อยู่ห้องตัวเองบ่เฮ็ดมาไม่แต่เรากินตัวเอง
เจ้าเขเจ้าเขย่าเผลอเจ้าโดนโลด
อันนี้เต็งยังไงเต็งสามบ่
อืมเปิดมา
เต็งสามสองหมื่น
สองสามสี่ห้า
ก็มาจ่ายเขาขึ้นเนี่ยเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ว่าจะไปสู่ที่เฉย
เดี๋ยวสิกลับไปซื้อที่มาเลี้ยงเอาไปขายที่มาเลี้ยงเลยครับ
สิบหก แปดสิบเก้ายี่สิบ
ที่ประจำน้อง
โอ้เสียเนี่ยอ่า
กลับมาสู่ไว้เขย่าเจ๊
ทอแม่ทอแม่เอาที่ประจำให้เนี่ยว่าเต้
อย่าสิ อย่าสิอันนี้เวลา
มันสิหยุดไม่ได้บ่
เวลา
มื้อนี้เฮ็ดจะได้กับมวนนะมันบ่เสียเงิน
เป็นเงินเป็นทอง บ่
โอ้บ่ทันเลยว่ามีนัดกับผู้กำกับบ่คันนี่ถือคักหลายนะ
อืม
อืม
ไปว่าหาผู้กำกับ
หาผู้กำกับเซาไปแล้วนะ
ไปก่อน
บอกฮะ
ตายไปแล้ว
เด้อผัวตาม
บอกฮะกิ๊กฮะคือคืออยู่
เขย่าเจ๊
บ่
เออ
มานี่แทะมันนี่เซ็ตเบิดเลยเนี่ย
งั้นคอยก็จะรู้แล้วก็จะว่าผัวตามกลับบ้านแล้วมื้อนี้
เมียหน่อยกับเมียใหญ่จะได้มันยังบ่ตีกันก็ถามจัง
ฮะ
เมียจ้ะ
มาถามออกสื่อก็จะตอบปะเนี่ย
เอาเงินให้มันนานได้ที่มันก็เลยเงียบเนาะ
แม่นอืม
มันกำลังสิได้จากเขาว่าเจ้าก็ว่าเอ้านอนนอนแห้งจิบนะโอ้ยแสบ
อิหยังนี่
หาเอียว
หาเอียวเนาะ
หาเอี่ยมคือโยนมาแห้งแถวมันสิเลยแล้วมันไปหาซองเลย
เออ เอา ยัน ไปหาสองเดือนพุ่นโอเค
หาเอี่ยมมันโยนแห้งไปหาซอง
ตานี้บ่น่าสิมีหกหรอก
โอ้
ยาวแบบนี้
ตาตัวนี้อุตส่าห์มันบางยังโหมันว่า
โอ้ยก็สิมีสี
บ้างเป็นแต่หัวแตกเลยบุ
หกกับห้าอย่างละหมื่นคันบ่มีสี่ตานี่สิบ่กินข้าวแลงมื้อแลง
เออบ่มีสี
บ่มีแล้วจ้ะบ่
กักสี่ต่ำ
ไหลลงตามเลย
กินกับเราแทน
เต็งสาม
อืม
เอามากักสี่ต่ำ
อืมจากสีต่ำไหลลงต่ำมานี่
อ่ะเตะลงไปอีก อืม
ตีลงให้เบิดเลยบัด
ต่ำเลยเหรอ
นี่รอบนอกเนี่ยผ้าแดงเนี่ยเนี่ยผ้าแดง แม่น
โอเคไป
อืม
อ่าซุปสายต่ำบ่เอา
ไม่มีต่ำอ่ะมีแต่เปิดแรกไม่ต้องเห็นห้าก่อนนะ
บ่เอา สี่เอียว
ใส่ล่ะ
เรียบร้อยสามสองหก
สอง หก
หกนานหกหกสาม
สา ม หกสามเต็งสาม
อืม
เรียบร้อยมาไหลสี่ต่ำ
อันนี้ถือถือเอียงเนี่ย
คอย คอยไปร่างกันเด้อ
ไม่ถูก
ถือเอียง
อันนี้ก็ไม่ถูก
ถือเอียง
อันนี้ก็ไม่ถูก
นี่กี่ใบสิบใบ
สิบใบ
อันนี้ก็ไม่ถูก
อันนี้กี่ใบเนี่ย
หกใบ
บ่บ่บ่ถึงหกจากใบบ่
อันนี้ก็ไม่ถูก
สี่ใบ
สี่ใบ
อุ้ยลงไม่ครบก็ไม่บอกกันไหม
สี่ใบ
ไม่ครบ
นี่ก็ไม่ถูก
สี่สี่ใบกับสิบใบเนาะ
เออแล้วก็เต็งหกอีกสิบใบ
โอเค
สรุปว่าคอยกินเดียบ
กักสี่ต่ำ กินเรียบ นี่นี่
เต็งสาม
กินเดียบปากตุ่ม
สามข่อย
เต็งสามสองหมื่น
มา
เต็งหกสิบใบ
บ่แม่นเจ้าอยู่สี่ต่ำข่อยไหลมันอยู่ไสบ่ตอนนั้น
เจ้าเจ้าไปเต็งเต็งต่ำเนี่ย
ตีเตะลงสาม
บ่แม่นนี่ข่อยข่อยข่อยเอามาอยู่สามตอนนั้น
นี่ข่อยเต็งสี่สองหมื่นเจ้าเอาเอา
สี่
ไป
เอามาเต็งสามมันล่ะ
เออ
เออ
บ่เต็งของข่อยต่างหากอีกหมื่นสองหมื่น
แม่น เอามาจากซีน
อืมอืมอืม
ข่อยเต็งอีกต่างหากสองหมื่นนะ
เจ้ายักษ์สามมันไม่ใช่สี่ก็เลยเป็นสี่หมื่น
ใช่
บ่แม่น
เออ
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 เออแม่น
บัดนี้เจ้าเลือกสี่มาใส่สาม
เออ
ไปไปไปใส่ใส่
ฉันก็เกิดแล้วกัน
บ่แม่นข่อยเอาสี่เนี่ยมาใส่สามเพิ่นเอาสามมาใส่สี่ต่ำข่อยไหล
เออแม่นนั่นแหละ
อืม
บัดนี้เพิ่นเอาจั่งใสอู้มาใส่สี่ต่ำอีกข่อยไหลอีกนี่เนี่ยตอนนี้ข่อย
แต่หก
แปดหมื่นก่อนอืม
ได้อยู่แปดหมื่นนี่
หกหนึ่งห้าหนึ่งไม่ใช่เหรอจำได้ยินน่ะ
แกเอาเอาห้ากับเอาหกอ่ะไปใส่
เออได้
ใช่
ใน
ได้
มากักสี่ต่ำ
เออแล้ว
มากาสีตำ
ผมไหลลง
ก็เต็งไปรอบนึง
ไม่ไม่มีแต่เกียร์เต็งสี่นี่เท่าไหร่
อืม
อืมสองหมื่น
สองหมื่น
เหมือนตีหัวมาเนี่ยปุ๊กเลยทางนี้บอก
อืม
สองกล่องอยู่นี่
อืมอันนี้เอาไปนี่หก
อืม
ข่อยได้แปดหมื่น
สูง
อันนี้หกสูง
สองสามสี่
หรือว่าเพิ่นเต็งสี่จากหมื่นแล้วข่อยได้
หนึ่งสองสามสี่
สอง
สองหมื่น
สามหมื่น
หมื่นสอง
ห้าหก
สองหมื่น
หมื่น
สองหมื่นได้แปดหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ตีไปกินโดคนจะ
อันนี้อะไร
อันนี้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 หกสามหนึ่งสองสาม
เข้าห้องน้ำเด้อ ขยาวเสร็จ
สาม
เอาละ
สี่ห้าหก
สี่ใบ
เงินล้านกระเป๋าฉีกแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบเอา
สามเปิดกัน
เอาทางนู้นนู้นทางนู้นหกสาม
สี่ใบ อ่า
ไม่ใช่เดียวจะบ่ได้มาโดนแล้ว
หกสาม
หกสาม
หกสามสองหมื่น
หก
ของใคร
หกสิบใบ
สองหมื่นสี่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งหก
เอานะ
เข้าห้องน้ำกันเด้อบัดนะ
หกมีสองเม็ดไม่ใช่เหรอ
ทำดีๆเพราะว่ากลัวมันกระป๋องสอดเอา
หนึ่งสองสามสี่
เข้าห้องน้ำ
ไปนอก
ห้าหกเจ็ด
เด้อบัดนะ
ใส่หมดมันเข้ามา
แปดเก้าสิบอันนี้เต็งหก
เขาพร้อมกันกับเจแล้วเจกับปวดที่กัน
อ่ะ
โอ้ยเขาพร้อมกันขึ้นยังอยู่นี่
นั่งคนละเตียงแล้วเนาะ
บาท บาทนี่ที่นี่
ไปโดอีสันจะขยาวก่อน
แปดหมื่นนี่รวมเบิด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เจ้คือสำบาย
โถมันแย่อยู่นั่งคนละ
สามสี่สิบ
แท้
เตียง
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เจ้เงินหลายตัวบัดนี้ต้อง
ได้ได้
ยี่สิบ
ยัดคืนแล้วต้องยัดกลับ
เลยเนาะ
หนึ่งสอง
แล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ้กระเป๋า
กระเป๋า
เก้า
ตุง
ข่อยก็สิเต็มนะ
สิบ
เจ้กระเป๋าตุงแล้วโอ
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้กสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มูเจ้ามูเจ้าหุ่นกันบ่สองคนนี่
อันนี้ก็เป็นมาล้าง
หนึ่ง
ผู้หนึงเป็นผู้
ตา
สองสามสี่ห้า
เขย่าผู้หนึ่งเป็นผู้ใจ
เออ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
วันนี้มาล้างตาฉันเอามาล้างตา
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้
วอลเลนเดอ
เจ้เจ้
ร์
หนึ่งสองสามสี่
เงินหลายแล้วเจ้เนาะ
ฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ให้กำลังใจ
กระเป๋าเพิ่นสิรูดซิปบ่ได้ล่ะ
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ล้างตาข่อยเนาะ
แปดสิบเก้ายี่สิบเอาแปดหมื่น
มา
แยกให้เลย
โอเค รู้เรื่องเขย่าได้เจ้
ป้าสุ
เขายาวยัง
อืม
เขายาวเสร็จฉันจะไปห้องน้ำ
ขอเงินค่ารถในเด้อหมดแรงเด้อ
ของสตอม
เอ้ยเดี๋ยวส่งค่ารถดอกนะเติมน้ำมันสามสี่พัน
เป็นยังดอก
อืม
ประมาณนี้แหละ
เติมน้ำมันเต็มถังไหยังบอกเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปจำนองที่ดินแล้ว
ใบที่อยู่กับเมียน้อยมีเมียใหญ่
ยุงกัดเมียตายเนาะอ่าต้องไปหาเมียใหม่อีกแล้วเนี่ย
อย่าตายนะ
ข่อยไงน้ำสามนี่แหละข่อยก็เลยไปใส่ดอก
เอาเลยกักใส่ละสิบ
ไงน้ำสาม
ฉันเกลียดต่ำใครลงต่ำฉันจะแยกตานี้
อีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
เป็นยักษ์เป็นมารอีกแล้ว
เอาไหมเอาไหม
สองเอียวสามใบ
สองเอียวใส่สามตำเลย
อืม
เอาเอาไหมเนี่ย
มาใส่เต็งสามอืม
กักหกห้าสี่ห้าหกหกสูงห้าสูง
อืม
เปิด
เพิ่นเปิดเอาเด้อ
เจ๊
มาทุกอย่าง
เปิดเลย
ทุกอย่าง
จ่ายจ่ายบ่อ่านอีกแล้วสาม
ห้า
ห้าเอี่ยว
เอา
ห้าห้าเอียวอีกแล้วโอ้ย
ฮะ กักหกห้า
ข่อยลงบ่ออกเพราะข่อยบ่ออกข่อยบ่ลงออกมาเนี่ย
เรียบร้อยเด้อพี่น้อง
เก้าหกหาเจ้าเท่าไหร่นะ
สองหมื่นเจ้าเสียสามหมื่นเลยแหละ
อีหยัง อีหยังคือคนขึ้นไปคนขึ้นไปก็สิกินอีหยังตัวนี้
กักหกห้ากินได้หมดเลย
กินเบิดเลยซุน
กินก็
เป
กินแล้วกระจาย
บ่ครบดอก
ิด
กินแล้วก็มาจ่าย
ออกสิบเอ็ดหนึ่ง
ข่อยลงมาสามตาบ่ออก
หากับสองดอก
ข่อยเซาลงออก
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นซ่อม
สอง
สองสาม
หนึ่ง
ซ่อมสามหมื่น
หมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
ห้านะ อืม
หก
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 เจ็ด
เจ็ดสองเครื่องหนึ่ง
สองสามหมื่นละ
เกบ่เสียดอก
โอ้กากบ่นี่
อ่ากัก
ก็
โอเคอยู่
เสียบ่หลายดอกเจ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้อยเสียสามหมื่นเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เอามาเตะใส่สาม
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
อายุถึงแต่ถึงตัวกักซื่อๆตัวเดียว
อืม
แน่ๆได้หมื่นหนึ่ง
ที่ยังไงเดี๋ยว
เก็บสิเสียนที่
โอ้ยข่าวคืนจังหน่อยเนาะเห็นว่ากันได้เนอกใจกับคนบางหันเนี่ยเออ
สามหมื่นบ่
เออ
แน่ๆได้สองหมื่นไม่ข่อยสิเหลือคือกัน